สอนลูกฟรีโตหรือลูกโทษนั่นนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ขาต้องตรงนะฮะ ตรง ข้างขวาหรือข้างที่ถนัดนะฮะ ต้องตรงกับแป้นหันมาทางนี้สิครับตรงนี้นะฮะ ขาห่างกันแบบธรรมชาตินะฮะ โอเคครับ มือนะฮะ ต้องตรงกับแป้นนะฮะ เราจะใช้3นิ้วนี้เล็งนะฮะ3นิ้วนี้เท่านั้นนะฮะ ศอกเนี่ยต้องไประดับ 45 องศา นะฮะ เราจะมาลองชูกันนะ ย่อนิดนึงนะฮะ ครับ ก็ขอจบการชูตฟรีโตหรือลูกโทษเพียงเท่านี้นะฮะ ต่อไปก็จะเป็นการ layup นะฮะเราจะมาสอน layup กันนะฮะ การ layup เนี่ยผมจะเริ่มสอนจากข้างขวาก่อนนะฮะข้างซ้ายผมไม่ถนัดนะฮะ <coughs> เห็นตรงนั้นไหมฮะ เราจะต้องวิ่งไปเร็วๆนะฮะแล้วก็ก้าวสองก้าวยาวๆแล้วเอาบอลเนี่ยไปวางไว้แบบนี้นะฮะโยนแบบนี้นะฮะโยนแบบนี้นะฮะเอาให้มันโดนตรงช่องสี่เหลี่ยมนะฮะ ดูช่องสี่เหลี่ยม ช่องสี่เหลี่ยมนะฮะเราจะต้องให้มันโดนมุมนะฮะ ถ้าเราอยากให้เข้าเราต้องโดนมุมบนขวานะฮะ ผมจะทำให้ดูนะฮะ อย่าลืมนะฮะว่าต้องก้าวสองก้าวยาวๆ แบบนี้นะฮะ การ layup ก็จบไปเพียงเท่านี้นะฮะ
วันนี้ผมจะมาสอน fadeaway นะฮะ หรือคุณอาจจะเห็นต้นฉบับที่สมบูรณ์แบบกว่านี้คือโคบี้ไบรอันเนี่ย ไม่งั้นก็ไมเคิลจอร์แดนนะครับ ไปพิมพ์ใน YouTube เลยนะครับ ก็จะมีการ fadeaway เยอะแยะครับ หรือผมแนะนำเพจ I love NBA นะ <laughs> I love Basketball TV นะฮะ ไปดูครับ อันนั้นเขาสอนเยอะนะครับ โอเค เราจะเริ่มการ fadeaway นะฮะตอนแรกเราต้องดันไปก่อน ดันไป แล้วก็ ให้เราทำตัวเหมือนว่าเราจะวิ่งไปทางซ้ายนะฮะ แต่เราให้เราพลิกตัวมาชูตทางขวานะครับ ดูนะฮะ ปึ๊บ แต่ต้องทำเร็วกว่านี้นะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ